ดูครับดูครับ นู่นนะครับไปนู่นแล้วครับไม่เข้าเลยครับตัวนี้ เอาเรื่องเหมือนกันครับตัวนี้ โกงคันมา ใหญ่ครับ10ขึ้นแน่นอนครับตัวนี้10โลขึ้นแน่นอนครับ10โลขึ้นแน่นอน นะดูคันใน action นะคันดีนะครับ8 ฟุต เนี่ยครับตัวนี้เอารู้สึกว่าขอขาดไปขอแล้วนะครับขึ้นน้ำนะครับแต่ไม่รู้ว่าผมจะเอาขึ้นเรือยังไง มันใหญ่มากนะดูดีครับ ใหญ่มาก ใหญ่มากๆครับ มีการกระตุกของสายเบ็ดนะครับ <coughs> คันขวามือนะครับไม่รู้ปลาอะไรครับ เดี๋ยวลอง set hook ดูนะครับ ตัวเล็กครับตัวนี้กินย้อนหลัง กินย้อนครับปลาอะไรไม่รู้ฟองฟอดเลยครับ นี่ครับ ต้องลุกเยอะแล้วครับ เหมือนมีไซส์นิดๆครับ โอ้โห อีกแล้วครับท่าน ยี่สกอีกแล้วครับน่าเบื่ออย่างเลยครับ เนี่ยพุ่งครับ น่าเบื่อครับไซส์นี้ครับ น่าเบื่อจริงครับ กวนประสาทมากเลยไซส์นี้ครับ เข้าในผักตบนะครับ โอ้โหหลุดผักตบครับผักตบอุปสรรคคือผักตบอย่างเดียวครับ ยี่สกเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เข้าผักตบไปหมดแล้วครับ เกี่ยวกับผักตบนะครับ ไซส์ขนมครับ ขอพวงนะครับ เบอร์2โดดครับ เรียบร้อยครับนะ ตามเบ็ดมาครับตัวนี้หลายกัดงัด นิดเดียว งัดอย่างเดียวครับ ปลารับแขกตลอดครับยี่สกนี่ครับ มุดเรือเลยครับมุดใต้ท้องเรือ งัดออกมาครับ ไซส์ขนมอีกแล้วครับ โดด ไม่ทันถ่ายไปเกี่ยวไม้ครับ ไม่เป็นไรครับนะ งัดออกมาครับ ขอดีสักอย่างเบอร์2นะครับ เนี่ยติดอยู่ตรงไม้เนี่ยครับออกไปแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ เรียบร้อยครับนะ ตัวที่3ครับ นู่นนะครับไปนู่นแล้วครับผมต้องปิดเบรกเลยครับ ปิดเบรกอัดเลยครับ ขอกามาเบอร์2นะครับขอพวง ต้องค่อยๆเล่นนะครับตัวนี้วิ่งยาวเลยครับ เงียบมาประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงครับ ปลาใหญ่เข้านี่เองครับโอ้โหไปเรื่อยๆครับนะ ดูครับดูครับ นู่นนะครับไปนู่นนะครับไม่เข้าเลยครับตัวนี้ เอาเรื่องเหมือนกันครับตัวนี้ ปลาอะไรไม่รู้ครับไปแบบดื้อๆนู่นครับไปทางนู้นแล้วครับนะ ผมต้องปิดเบรกอัดเลยครับนะ โอ้โห ไปแบบทื่อๆครับนะดูดิครับ เนี่ยครับไปแบบทื่อๆเลย ไม่ยอมหันกลับครับ ใส่ควายแล้วครับตัวนี้ เบรกวิ่งยาวๆครับ กามาเบอร์2นะครับค่อยๆเล่นครับ โอ้โหไม่ขึ้นเลยครับนะ รู้สึกแบบดื้อๆเลยครับดื้อๆครับ นู่นนะครับไปนู่นแล้วครับนะ นู่นนะครับจะเข้าผักตบอีกฝั่งนึงนะครับนะ ผมต้องปิดเบรกแล้วไม่ไหวแล้วครับ เรือก็ผูกติดแน่นตายอยู่นี่ครับ ไม่ยอมมาครับนะดื้อมากแล้วตัวนี้ จูงหน่อยครับจูงหน่อยไปนู่นแล้วครับแบบดื้อๆเลยครับนะดูดีครับ ดื้อมากครับตัวนี้ดื้อมากครับ วิ่งยาวๆเลยครับดูครับ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับอยู่คนเดียวไม่รู้ที่ตักก็น้อยนะครับ แต่ตัวนี้เอาปลาให้อ่อนก่อนนะครับนะ ฝากนะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับเห็นตัวแล้วครับ เป็นปลาบึกครับ แต่ไม่รู้จะได้ไหมนะ ผมก็เชิดหัวมันไม่ขึ้นแล้วครับตอนนี้ มันใหญ่มากมันดื้อๆมันดื้อมากเลยครับตัวนี้ อยู่คนเดียวก็เหนื่อยเหมือนกันครับนะ ดูครับ ตัวใหญ่มาก โอ้โห ดูครับ โอ้โหหมุนไปหมุนมานะ ดูครับ เนี่ยครับไปอีกแล้วครับนะไปอีกแล้วครับเนี่ยครับไปอีกแล้วครับนะ ไม่ยอมครับผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ ไม่รู้จะทำไงนะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ ต้องสู้ครับ ตกปลาเนาะ สู้อย่างเดียวครับ ไม่ปลาก็เรานั่นแหละครับใครจะเป็นฝ่ายชนะใครจะเป็นฝ่ายแพ้โอ้โหแต่ตอนนี้ผมเห็นตัวผมก็ชื่นใจแล้วครับ โอ้โหดูครับ ผมเห็นตัวผมก็ชื่นใจถึงแม้มันจะได้หรือว่าไม่ได้ผมก็ไม่รู้ครับ ของมันอยู่ในน้ำผมไม่รู้จะเอาขึ้นยังไงด้วย ตอนนี้ เล่นให้มันอ่อนอย่างเดียวครับตอนนี้ โอ้โห ใหญ่มากนะครับนะ นานๆเจอกันทีครับ มีวิชามีฝีมืออะไรงัดออกมาสู้กัน นี่นะครับนะ โอ้โห อยู่คนเดียวครับ ปลามันใหญ่ก็กลัวโอ้โหดูครับนะ ดูครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับนะ ไม่รู้จะทำไงครับนะ แต่เห็นตัวก็พอใจแล้วครับ ฝีมือมีเท่าไหร่งัดมาสู้ให้หมดเป็นคลื่นแล้วนะ เป็นคลื่นนะนะเป็นคลื่นนะนะ โยกขาโก่งขันมานะ โก่งขันมา ใหญ่ครับ10ขึ้นแน่นอนครับตัวนี้10 โลขึ้นแน่นอนครับ10 โลขึ้นแน่นอน นะดูคันใน action นะคันดีนะครับ8 ฟุต เนี่ยครับ โอ้โหนะดูตัวครับ นะดูตัว ปลาบึกชัดๆครับตาต่ำๆอย่างเงี้ยครับ โอ้โหกามาเบอร์2ใครบอกว่าอัดปลาใหญ่ไม่ได้ครับ นี่ครับโอ้โห gripper เท่านั้นครับที่จะช่วยได้ครับ ผมเยอะมาเกือบ20 นาทีแล้วครับตอนนี้ เนี่ยครับ ผมเห็นตัวผมก็พอใจแล้วครับ ขึ้นน้ำนะครับแต่ไม่รู้ว่าผมจะเอาขึ้นเรือยังไง มันใหญ่มากนะดูดีครับ ใหญ่มาก ใหญ่มากๆครับ อ่างธรรมชาติครับ นะดูดิครับ โอ้โหผมไม่รู้จะสู้ยังไงครับนะดูดิครับ ผมก็ต้องกุ่งคันช่วยครับ มา จูงปลาครับเขาเรียกว่าจูงปลาครับอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวเหงาๆครับตอนนี้ นะดูดิครับ ไม่ยอมเลยครับไม่ยอมสีโลลาดเลยครับ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับนะไม่เหนื่อยเลยครับตัวนี้20 นาทีน่าจะได้นะครับนะ ปลาก็อยู่ใกล้ๆผมนี่เองครับแต่ผมยังเอาขึ้นไม่ได้ครับ ดูดิครับ โอ้โห ไคลแม็กเลยครับตัวนี้เอารู้สึกว่าขอขาดไปขอแล้วนะครับ เนี่ยครับอยู่คนเดียวครับ มันเงาเงาครับอยู่คนเดียวมันเงาเงา เลิกคุยทั้งอำเภอเลยครับตัวนี้ เลิกคุยทั้งอำเภอไปเลยครับ นี่ครับ ผมก็ ไม่ว่าวันนี้ผมจะแพ้หรือว่าผมจะชนะผมก็พอใจแล้วครับวันนี้ได้เยอะครับ เยอะไคลแม็กเลยครับนะ ดีใจนะครับ เจอตัวแบบนี้ นะดูดิครับ นะดูดิครับใหญ่มาก ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก ผมจะทำยังไงเอาขึ้นนะที่ตักผมก็น้อยกว่าปลาบึกเดียวครับ เนี่ยครับนะดูดิตัวมันดูตัวมันครับ นะขอเบอร์2นะครับกามา แล้วผมจะเอาขึ้นยังไงครับนะ gripper ครับ gripper gripper เท่านั้นครับเห็นตัวแล้วครับ gripper ครับ gripper อย่างเดียวครับที่ช่วยได้ครับคีบปากอย่างเดียวครับ ที่ตักเนี่ยครับที่ตักน้อยไม่พอแน่นอนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ปลายไม่อ่อนนะครับ ปลายไม่อ่อนครับนะผมก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นจนกว่าผมหรือว่าเขาจะแพ้ใครจะชนะไม่สนใจแล้วครับวันนี้ ได้เยอะก็พอแล้วครับ